นะฮะเมื่อ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะฮะเสถียรแล้วนะฮะคือได้วันละ 4,200 ทุกวันทุกวันนะฮะ ท่านก็คิดถึงว่าโอเคแล้วมันเริ่มจะแบบว่า ท่านไม่ได้ทำอะไรแต่ว่า สายงานด้านล่างของท่านนี่คือทำงานนะฮะระบบก็เริ่มทำงานเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านก็ได้เงิน 4,200 4,200 ทุกวันนะครับ แล้วอย่าลืมนะฮะว่าท่านสมัครมากี่รหัส 15 รหัสนะฮะท่านสามารถแตกกินได้อีกนะฮะ นี่นะฮะหมายเลข 9 10 11 12 13 14 นะฮะโอ้นะฮะยังเหลืออีกนะฮะต้อง 6 บล็อกนะฮะ แล้วสามารถจับกิน double ได้นะฮะเรียกว่าโอ้โหกินคู่กินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กินเบิ้ลนะฮะ ก็นะฮะ สมมุตินะ ถ้าด้านซ้ายด้านขวา เสถียรแล้ว ท่านก็ไปแนะนำมาอีกหนึ่งคนนะฮะ ท่านมองเลยว่า คนนี้นี่ น่าจะ work คิดว่าน่าจะแบบว่า เคยทำธุรกิจเครือข่ายอื่นมาก่อน นะครับผมขอบอกเลยนะฮะว่า เครือข่าย ไหนนะฮะไม่สู้ว่าเครือข่ายนี้นะฮะผมว่ามันง่ายนะฮะเพราะว่าผมก็เคยทำเครือข่ายอื่นมาก่อนนะฮะเรียกว่าต้องเรียกว่าขายตรงเนาะ ต้องไปแบกนู่นแบกนี่นะฮะสต็อกสินค้าซื้อเอาอะไรนะซื้อเอาตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้ผมว่ามันก็ไม่คุ้มนะกว่าจะขายออกอะไรอย่างนี้ได้ แล้วสินค้า สมมติว่ายาสีฟัน เราไปขาย ว่ามันดีอ่ะยอมรับว่าสินค้าคือดีมากแต่ว่าสมมติถ้าลูกค้าของเรามันจำเป็นไหมล่ะ ไปซื้อ10 บาทดีกว่าไหม <laughs> ประมาณนี้ถ้าวันไหนที่เขาครอบครัวเขายังแบบว่ามันไม่จำเป็นเขาก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่จำเป็น แต่ ธุรกิจนี้นะฮะ การเติมเงินโทรศัพท์หรือการใช้จ่ายต่างๆนี่คือมันจำเป็นนะฮะ มันจำเป็นอย่างมากเลยนะฮะไม่มีโทรศัพท์นี่คืออยู่ไม่ได้นะฮะต้องไปไหนก็ต้องพกโทรศัพท์ตลอดนะฮะ เมื่อคุณหาคนนี้มาได้นะฮะเรียกว่า work เลยทีเดียวนะฮะก็มาต่อตรงนี้เลย เนี่ยติ่งที่10ปึ๊บ ท่านก็เอารหัสติ่งที่10นะฮะ ไหนล่ะ นี่ 13103296นะฮะเป็นของท่านนะ ก็ไปแนะนำเขานะฮะ วันนั้นนะครับท่านก็จะได้ ได้เงินนะ ได้200นะค่าแนะนำแล้วก็150ค่าขยายแฟรนไชส์ แล้ว 2,100 บาทนะฮะ ทันทีเลยนะครับเมื่อเที่ยงคืนสิ โบนัสจับคู่นะฮะ คนเดียวนะฮะได้กิน เหนาะๆเลยนะครับ แล้ว 1,200 ไม่พอ ในเที่ยงคืนนั้นนะฮะ ด้านซ้ายกับด้านขวาของท่านที่เสถียรอยู่แล้วได้ 4,200 มาตลอด ก็บวกอีกครับ 4,200 ไง ที่ด้านซ้ายและขวา วันนั้นน่ะ คิดเอาว่ารวมเอานะฮะว่าได้เท่าไหร่ในคืนนั้น แล้วถ้าเกิดเขา work ขึ้นมา นายนี่ work ขึ้นมานะ เขาก็แตกอีกสิครับ เขาอยู่ฝั่งไหนซ้าย 10 อยู่ซ้ายนะ ก็เหมือนเดิมฮะ ก็เอาเขามาต่อ 8 เขาเหมือนเดิม แล้ว คนนี้ก็จะได้ค่าแนะนำใช่ไหม200 แล้วก็150และเราล่ะ ก็ได้150แล้วก็ 2,100 เนาะนะฮะ บวกกับด้านซ้ายและด้านขวาที่ 4,200 อยู่แล้ว โอ้โหทุกวันฮะอย่างนี้ นี่ฮะแล้วก็ดิ่งลงไปนะฮะ ก็ นี่คือการ แผนการวางคนนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะถ้าทำอย่างนี้ได้ที่เหลือท่านก็ เชื่อว่าท่านเก่งกว่าผมแน่นอนนะถ้าทำได้ขนาดนี้นะฮะเรียกว่าท่านจะได้เป็นเพชรรายได้หลักแสนนะฮะ ยังไงก็ จบการวางสายงานเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยว ท่านรู้ไหมว่า ไอ้150 บาทนี่ค่าขยายแฟรนไชส์นี่มันสามารถขยายได้เยอะนะ ยกตัวอย่างให้นะ1ตัว เอานาย A แล้วกันสมมตินาย A นี่คืออยู่ฝั่งด้านขวาของคุณใช่ไหม แล้วนาย A เขา เก่งเหมือนคุณอ่ะเขาก็มาแตกด้านเลข8ถูกไหม เขาก็ไปเอา15มาเหมือนกัน 15ของนาย A นะ นาย A ไปชวนนาย O ชื่อ O แล้วกัน นาย O ก็มาต่อด้านซ้ายของนาย A วันนั้นนาย A เขาก็ได้จับคู่ เขาก็ได้เท่าไหร่ 2,000 เนาะ 2,100 แล้วก็บวก200แล้วก็150ในการจับคู่นะ และเราล่ะได้อะไร เราก็จะได้150 นี่ ทั้งที่ นายโอนี่คือไม่ได้อยู่ในผังคงไอ้ผังงานของเราที่จะต้องอยู่สายเดียวกันนะ แต่เขาก็อยู่ในใต้องค์กรของเราไง ก็ถือว่าเป็น downline ของท่านอีกเหมือนกันนั่นแหละนะฮะ แต่ถ้าท่านสอนคนนึง เป็นเพชรเรียกว่าเก่งแล้ว ท่านก็จะสบายนะครับ ธุรกิจนี้นะฮะก็ทำง่ายนะฮะจ่ายจริงได้ไวนะฮะผมรับประกันเลยนะฮะ ถ้าคุณเข้ามาแล้วมาทำขนาดคนที่เข้ามาแล้ว สมัครแล้ว มาทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้หาไม่ได้อะไรเลยนะฮะ upline เขาก็หาลงมาต่อให้ด้านเดียวนะฮะ upline จะไม่มาต่อด้าน อ่อนของคุณ เข้าใจไหมครับ สมมุติว่า ท่านอยู่ด้านซ้ายของ upline upline ก็จะหาลงด้านซ้ายของท่านตลอด นะ ถ้าท่านหาครบได้ ด้านแข็งของท่านคิดว่ามันเสถียรแล้วท่านจึงสามารถแตกออกได้ ก็เท่านั้นแหละครับท่านก็จะได้จับคู่ได้เงินนะครับ ครับผมก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาแล้วกันนะครับในเบอร์โทรที่ อยู่ข้างล่าง ทาง Facebook นั่นแหละฮะ ครับขอบคุณครับขอให้ท่านเป็นเพชรเร็วๆแล้วกันครับ